มามากู้บ่ครับเนี่ย มากู้บ่
ใช่ครับ
อ๋อมาใส่ อันเขาเอิ้นใส่หยังพี่
ใส่เบ็ดตลาด
อ๋อใส่เบ็ดประหลาด โอ้ ใส่ เพิ่นเฮ็ดเขื่อนนี่ก็ใส่ใส่ง่ายขึ้นบ่
ก็ง่ายครับ
เพราะว่ามันอัน มันบ่มีหญ้ามีหยังหกคือตะกี้เนาะ
แม่น
โอ้อันนี้ใส่เบ็ดประหลาด
แม่น
เฮาใส่โฟมไว้ในนี่
แม่นครับ
เฮาเฮาได้ผูกไว้อีกบ่บัดนี้ใส่ผูกใส่หินไว้บ่
บ่ได้ผูก
ให้มันไหลไปเลย
ก็บ่ได้ไหลมันก็บ่ไหลหรอกครับ
มันก็จะอยู่ติดติดติดหินนี่เนาะ
แม่น
โอ้ สุดยอดบรรยากาศวิถีชีวิตเนาะเขาเนาะวิถีชีวิตบ้านเฮาเนาะ
ครับ
ลูกลุ่มแม่น้ำโขงเนาะครับเพื่อนๆนี่แหละครับ ยามมื้อแลงก็หาอยู่หากินแบบนี้ครับแบบพื้นบ้านบ้านเฮาเนาะครับ โอ้เหยื่อเหยื่อเหยื่อขี้กระเดือนบ้านเฮานี่เนาะ
แม่น
นี่ครับแล้วก็เสียบหมากเบ็ดกับหมากเบ็ดธรรมดาบ้านเฮานี่แหละครับ
ธรรมดา
แล้วก็สิยัดลงแถวหล่องหินครับ แล้วก็มัดมัดโฟมให้มันแน่นขึ้น
ยาวโพด
มันยาวโพดเนาะ นี่แหละครับวิถีชีวิตครับ พอดีเลยพอดีมาเห็นเราอ่า อันลงเบ็ดพอดี ครับย้อนลงไปในซ่องหินนี่ลองลองหินนี่แล้วก็ทิ้งไว้ในนี่ครับเพื่อนๆอ่าใส่แป๊บเดียวหนึ่งครับติดเลยครับใส่ใส่มาบ่ถึงบ่ถึงหานาทีสำครับกินเลยครับปลาหลาดครับผม สุดยอดเลยครับ ใส่ข้าวเดียวหนึ่งกำลังจุ่มลงเมื่อกี้นี่กินกินเลย อืมสุดยอดสุดยอดครับใส่แป๊บเดียว
ตัวหน่อยเนี่ย
นี่แหละครับ มันคล้ายๆคล้ายๆกับปลารสครับ มันบ่น้อยได้ซ้ำนี่เนาะสำหรับข่อยบ่น้อยได้นี่ เห็นบ่ครับ คล้ายๆปลารสครับแต่บ่แม่นปลารสครับปลา ได้อยู่บ่ครับ <laughs> ปลาเพียงปลาโอ้ได้กุ้ง โอ้มาใส่กุ้ง นี่ครับเห็นบ่แป๊บเดียวก็ถึกแล้วครับ ตลาด ถือแล้วครับผม ถ้าตัวใหญ่มันสิประมาณอ่า ประมาณสองนิ้วครับสองนิ้ว สองนิ้วกว่าเลยเนาะสองนิ้วสามนิ้ว สามนิ้วก็น่าสิมีเนาะ นี่ครับ ใส่แป๊บเดียวครับโบแมนใส่แบบขามขึ้นเลยครับเพื่อนๆใส่ลงมานี่ใส่ลงมา แค่วกกลับขึ้นไปกับกระติดแล้วครับแค่วกกลับขึ้นไปก็ถือแล้วครับผม ปลานี่ครับ เนี่ยปลาหลาดนี่ใส่ย่ำเว้นก็ได้แล้ววะนี่ปลาหลาดนี่ครับ ใส่แบบย่ำเว้นก็ได้ครับนี่ นอน ปลาหลาดนี่ครับ ใส่ย่ำเว้นกับกระติดครับ บ่จำเป็นต้องขามคืนคือเขาใส่เลย เขากับมันยามได้เลยครับผมใส่ยางลงยางขึ้น นะปลาเครื่องหน่อยครับผม มันกินได้อยู่ว่าปลาเป่านะ
กินได้ แต่มัน กัด
นี่ครับเพื่อนๆปลาปักเป่าครับแต่ว่ามัน
รถบ่ได้รถ
มันกินแหละปดบ่ได้แล้ววะกินแหละมันมันมันกินเลิกครับ ปลาปักกระเป้า ปลาเครื่องน้อย นะครับปลาหลาดครับเพื่อนๆใส่แป๊บเดียวครับซ้ำสีหาอยากหากินกะแป๊บเดียวก็ได้กินครับผมเดี๋ยวใส่เพื่อนๆเบิ่งปลาปักเป้าครับ นะครับผมปลาปักเป้าครับ นึกว่ากินบ่ได้ครับแต่ว่ากินได้ว่าซั่น ปลาปักกระเป้า ถือว่าอ่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่ครับแม่น้ำโขงก็ได้ครับเพื่อนๆ ใส่อ่าตามซอกหินนี่ครับเพื่อนๆครับ ใส่ตามซอกหินซอกหยังนี่ครับเพื่อนบอก สวัสดีครับเพื่อนๆครับมื้อนี้ก็ได้ มาแถวดอนตาลเนาะครับเพื่อนๆครับก็เลยมาเห็นอันเพิ่น ใส่เบ็ดปลาเนาะครับเนาะก็เลยขอลงเรือน้ำเพิ่น เบิ่งวิธีการใส่เบ็ดปลาเนาะครับเพื่อนๆครับ วิถีชีวิตบ้านเฮาเนาะครับเนาะมาเบิ่งเพิ่นใส่เบ็ดปลาหลาดครับ นี่นะครับวิถีชีวิตบ้านเฮาพออยู่พอกินครับผม คลิปนี้ก็มีสำนีนะครับเพื่อนๆอ่าคลิปหน้าจังว่ากันใหม่เนาะครับเนาะคลิปนี้ก็พาเพื่อนมาเบิ่งอ่าปลาครับมาเบิ่งเบ็ดปลาหลาดครับผม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยครับที่เขามาติดตามคลิปของกันและกันเนาะครับผมขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีครับ